เดี๋ยวเรามาพบกับพี่เจ้าของรถนะครับ Toyota Vios คันสีดำเงาเงาเมื่อสักครู่ที่เราได้ชมกันไปนะครับ ว่าเขาคิดยังไงเขามีความรู้สึกยังไงนะครับ ที่มาใช้บริการของ UNP ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำให้รู้จักกับพี่ยอดธงนะครับ พี่ยอดธงนะครับเป็นเจ้าของบริษัทกระจกนะครับ ขายกระจกเนาะกระจกทุกประเภทนะครับ ที่เก็บเสียงไม่เก็บเสียงใสขุ่นยังไงพี่เขาขายหมดนะครับ ทุก ๆ อย่างนะครับรวมถึงมีทีมงานติดตั้งด้วย นะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวนิดนึงนะครับ ว่าพี่ยอดธงนะครับ มาใช้บริการที่อู่ NP ของเราแล้วนะครับ รู้สึกยังไงบ้างนะครับ ขอเชิญพี่ยอดเลยคร
ครับสัวัสดีครับทุกท่านครับก็วันนี้ก็ได้มาใช้บริการกับอู่
บ
NP Sabisu นะครับซึ่งเป็นอู่ที่ได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วในช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆมากมาย รู้สึกว่าประทับใจนะอยากจะเอารถของเรามาลองกับทำสีกับอู่ที่นี่ดูนะก็
คันนี้เป็นคันแรก
คันบ้านจริงๆที่บ้านก็มีอยู่ 2-3 คันแต่ว่าคันนี้เอามาทำเป็นครั้งที่2แล้วครั้งแรกมาเคลมชุดหนึ่งเล็กๆอันนี้วันนี้มาทำ
โอเค มาเคมเป็นน้ำจิ้มไป
ทั้งคันเลย อยากได้รถใหม่แบบไม่ต้องเซ็นกันเพิ่ม
ตอนนี้
<laughs> ขอบคุณเจ้าของอู่นะขอบคุณมาก
<laughs>
เบื้องต้นเขาก็ดูแลนะครับ
ตรงเวลาไหมพี่ตรงเวลาไหม
ตรงเวลามากเลยครับนัดปุ๊บให้มา3 โมงผมมา4 โมงยังไม่เสร็จไม่ใช่ มาก็ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวดาล้างอย่างเดียวก็รับรถกลับไปนะก็
พี่เอาเรื่องจริงมาพูดเล่น อ่า
ถ้าอยากได้รถสวยๆก็ต้องอดทนรอดีนิดนึงนะเบื้องต้นก็ขับรถมาหาเขาที่อู่
ครับ
เจ้าของอู่เขาใจดีมากครับขับรถผมไปส่งผมที่บ้านอีกต่างหาก
ครับ ขับกันไปขับกันมา <laughs> ไม่จบไม่สิ้น
เปลืองน้ำมันกูเนี่ยแหละบอกเร็วๆมาเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเติมน้ำมันคืนให้นะ
ตอนนี้ยังไม่เติมเลยครับจะหมดทางอยู่แล้ว
เฮ้ย อ่ะเป็นไรแต่ว่าก็ ความประทับใจก็คือเขาก็มีบริการนะครับที่เป็นกันเองนะดุจพี่น้องดุจญาติมิตรนะก็ไว้ใจครับอู่นี้อยากให้
ครับ
เพื่อนๆ ในรายการที่เห็นอยู่เนี่ยลองมาใช้บริการดู
พี่ยอดการันตีนะครับเจ้าของบริษัทมาเองนะครับมาใช้บริการของเรานะครับเดี๋ยวเล่านิดนึงของพี่ยอดนะครับก็คือว่า
ครับ
พี่ยอดมีประกันชั้นหนึ่งของคุ้มภัยโตเกียวมารีนนะครับก็มาทำการเคลมสีรอบคันนะครับสำหรับคันนี้ก็ มีค่าเซฟ 6,000 บาทนะครับก็เคลมทีเดียวเลยรอบได้ทั้งคันได้ไฟใหม่ด้วยนะครับก็ เรียบร้อยก็ออกไปนะครับก็สวยงามแล้วก็รวมถึงสีก็สวยด้วยสีดำเงาๆนะครับออกไปเลยเหมือนพอมองไปปุ๊บแทงสะดุดตาเปี้ยเข้า
ล่อรถมาชนต่ออีกไม่ใช่ มันเงาเกินไม่เอาไปแสบตารถข้างหลังเลยมันไส้ไปชนเอาไม่ใช่
ก็โอเคครับก็พี่ยอดก็ประทับใจกันไปนะครับสำหรับการได้รถสีใหม่ของเรานะครับก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจอยากจะทำสีรอบคันไม่ว่าจะเคลมประกันนะครับหรือว่าจะ จ่ายเงินเองชำระเงินสดเองปรึกษาได้หมดเลยนะครับ จะลอกสีจะเลือกสียี่ห้อไหนยังไงเปลี่ยนสีกับสีเป็นสีอะไรสีขาวสีดำสีทองได้หมดนะครับ รวมถึงการทำประกันด้วยนะอู่เราก็มีการขายประกันด้วยนะครับ ก็สามารถตรวจสอบค่าเบี้ยได้เลยนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามายังอู่ NP Sabisu ได้เลยนะครับ ขอบคุณพี่ยอดอีกครั้งนะครับ ที่มาใช้บริการที่อู่นะครับ ไว้ คันหลังเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ
ได้ครับ
ที่ติดตามชมมาจนจบคลิปนะครับ ก็ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ โอเคครับพี่ยอดได้รถใหม่กลับบ้านเลยนะคร
ครับขัอบคุณมากเลยครับโอ้ทำได้เป็นเหมือนรถใหม่เลยครับได้รถใหม่กลับบ้านอีกหนึ่งคันนะครับขอบพระคุณมาก
บ โอเคพี่ขับรถกลับบ้านปลอดภัยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ NP ซาบิสึด้วยครับ
สวัสดีครับ